เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วอัพนี่
ใส่ใส่เพลงด้วย
เอานะครับโดนแล้วนะครับไม่รู้โดนตัวอะไรนะฮะ ใหญ่ไหมเจ๊ใหญ่ไหม น้ำหนักได้ใช่ไหม นะฮะ แกบอกว่าไม่รู้เสียงลอกอะไรมันร้องอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง นะเวลามันดึงก็ปล่อยมันดึงไปเวลามันหยุดดึงเราค่อยดึงมานะ
โอ้ยเจ้าของน้องเขาบ่ต้องเฮ็ดจังไดก็ได้ดอก
อ่ะดูทำไมหมุนวินวินมาอย่างนี้ไม่มีตัวบอกปลาอยู่ไหน
มี เอ้าไม่ใช่หลุดแล้วบอก
สงสัยจะหลุดแล้วล่ะ
อยู่
ยังอยู่เอาหมุนหมุนเร็วเร็ว
น่ะมันยังดึงอยู่
อ่ะ เก็บเร็วๆเก็บเร็วๆ
อยู่ช่องไหนล่ะนั่น
พี่พี่
แต่มันก็ออก
นะฮะ
มันบ่เห็นโตมันก็ตักบ่ได้
เข้าพุ่มเข้าพุ่มนะฮะ
ลงไปจับเอาเลยบ่ได้ติ ใช่ล่ะ
อยู่ไหมอยู่ไหมอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง เอาอย่าดึง
อยู่ใต้ตักนั่นแหละ
นะฮะ เอานู่นนู่นนู่นเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด เข้ากระชังอย่าดึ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 ง นะฮะจะลุ้นมาดูว่าจะอยู่หลุดหรือไม่หลุดนะตัวนี้นะฮะจะรอดหรือไม่รอดนะฮะดูดูดูเอา เดี๋ยวติดกระชังเรียบร้อยโอ้ยขอบคุณป๋าด้วยนะฮะ
ป้ากำลัง
ป๋า ป๋าตักให้จนได้นะฮะผลงานของเจ๊แปดเซียนนะฮะวันนี้พาเจ๊ใหญ่มาลุยบ่อเองเลยนะครับเนี่ยฮะนี่รัตนบันธาตุนะครับ นะฮะมาแล้วนะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะผลงานมะขวิดหวานแปดเซียนนะฮะตัวนี้เจ๊อัดเองกับมือเลยนะครับเนี่ยฮะเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับ